น้ำหนักเกิน 70 กิโลและอยากผอมให้เริ่มจากสิ่งนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นสภาพพ่อปุ๋ยเองนะทุกคนนี่เลยนะคะ ตอนหนัก 70 ตอนนั้นก็พยายามลดมาตลอดนะคะ แต่ว่ายิ่งลดยิ่งเพิ่ม กลายเป็นว่าน้ำหนักขึ้นมา 82 ไวมากนะคะ จนวันหนึ่งก็ทนไม่ไหว แล้วก็มาตั้งใจดูแลตัวเองทุกวันนี้ก็ลงไปแล้ว 25 กิโล ก่อนอื่นอยากให้เข้าใจก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลดน้ำหนัก อย่าเพิ่งรีบไปออกกำลังกายหรือว่ารีบไปทำ IF ถ้ายังไม่เข้าใจสิ่งนี้ เพราะมันไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจสารอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าการลดไม่ใช่การอด แต่เราต้องเข้าใจร่างกายค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะแยกให้ 5 หมวดนะ จะได้เอาไปทำตามกันง่ายๆนะคะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ขัดขวางการเผาผลาญก็คือกลุ่มที่มีน้ำตาลน้ำหวานหรือว่าเครื่องดื่มหวานๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีน้ำตาลอยู่ในร่างกายเยอะเนี่ยร่างกายจะไม่ใช้ไขมันเลยนะทุกคน กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มแป้งนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มที่เราต้องควบคุมนะคะ แป้งในที่นี้หมายถึงข้าวเส้นขนมปังหัวเผือกหัวมัน รวมถึงผลไม้ที่มีรสชาติหวานด้วยนะคะ พวกนี้ถ้าเรากินเยอะเกินไปแล้วร่างกายใช้ไม่หมดก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วเอาไปเก็บเป็นไขมันส่วนเกินได้ทันทีค่ะ กลุ่มที่ 3 เปรียบเสมือนเครื่องยนต์เผาผลาญให้กับร่างกายก็คือโปรตีนค่ะ ตรงนี้เราต้องเน้นกินให้อิ่มเลยค่ะ เนื้อสัตว์ไข่ไก่ปลาเต้าหู้เป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างกล้ามเนื้อและระบบเผาผลาญค่ะ กลุ่มที่ 4 ก็คือไขมันดีค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ เพราะว่าเขาจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็ช่วยดึงไขมันเนี่ยมาใช้มากขึ้นนะคะ แต่เราต้องกินไขมันที่ดีจริงๆ ให้เลี่ยงของทอดหรือว่าของที่ใช้น้ำมันซ้ำๆเพราะทำให้ร่างกายอักเสบได้เลยค่ะ แต่เราต้องกินพวกอะโวคาโดถั่วหรือว่าน้ำมันมะกอกเป็นไขมันดีจากธรรมชาตินะคะ เพื่อช่วยฮอร์โมนในร่างกายของเราค่ะ และกลุ่มที่ 5 อันนี้สำคัญเพราะว่าเขาจะดูแลเรื่องจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเรานะคะ ก็คือพวกผักใบเขียวต่างๆ ค่ะ เขาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้นะคะ คือถ้าลำไส้เราเสียสมดุลเนี่ยร่างกายจะเก็บไขมันเก่งขึ้นทำให้เราหิวบ่อยด้วยนะคะ กินแล้วก็ไม่ค่อยอิ่มด้วยนะคะ วันนี้ถ้าเรามองอาหารเป็นสารอาหารออกการลดน้ำหนักก็จะเป็นเรื่องง่ายทันทีนะคะ ต่อให้วันนี้เราไม่ต้องออกกำลังกายหนักแค่ขยับตัวเดินเหินไปมานิดๆหน่อยๆเนี่ยน้ำหนักก็ลงแล้วนะคะ เพราะว่าร่างกายเปลี่ยนโหมดมาใช้ไขมันได้ดีขึ้นนะคะสำหรับ